สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ววันนี้นะคะทรายจะพาเพื่อนๆชาวราศีเมถุนนะคะ มาเปิดไพ่เช็คดวงการเงินแล้วก็การงานในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เราไปดูกันเลยจ้า ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ ได้รับพลังงานที่ไม่ดีต่อใจคำพูดที่ไม่ดีต่อใจนะคะ ก็อย่าเก็บไปคิดมากนะจ๊ะ ให้รับเฉพาะพลังงานบวกเพราะว่าการทำนายวันนี้ก็ไม่ใช่ดวงรวมนะคะ เป็นพลัง เอ่อ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ พูดผิดเป็นพลังงานรวมดวงรวมนะจ๊ะ ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะจ๊ะ The Death พลังงานของ The Death The Magician นะคะ การเงิน อ่า สิบถ้วย เนาะ สิบถ้วย สองไม้เท้า สี่ไม้เท้า หกไม้เท้า อัศวินถือเหรียญนะ โอเค ชาวราศีเมถุนการเงินของคุณนะคะ เดือนนี้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ เอ่อ บางคนอาจจะมีข่าวหรือว่ามีโชคลาภจากแดนไกลนะคะ เรื่องโชคลาภก่อนเลยเนาะ เรื่องโชคลาภนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะเสี่ยงอยากจะลุ้นนะคะ ลองเสี่ยงเกี่ยวกับเลขที่บ้าน แล้วก็ยานพาหนะนะคะ เพราะว่าขึ้นในเรื่องของพาหนะเนี่ยขึ้นมาตั้งสามใบเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับบ้านนะคะ สิบถ้วย แล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ เพราะฉะนั้นการเงินนะ ถ้าจะลองเสี่ยงก็คือเลขที่บ้าน แล้วก็รถนะคะ หรือยานพาหนะที่เรากำลังใช้อยู่นะ นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูการเงินนะ ทรายมองว่าการเงินของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ค่อนข้างดีนะคะ ค่อนข้างดีนะเรียกเงินได้เงินเรียกทองได้ทองนะจ๊ะ เพราะว่ามันขึ้นไพ่ของความสุขหมดเลย ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเงินนะคะ The Death ขึ้นมา ปัญหาต่างๆมันจะจบลงแล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ อัศวินถือเหรียญนะ อัศวินถือเหรียญ อืม ได้ถือเงินนะคะ ได้ถือเงินที่เป็นก้อนเลยทีเดียวนะคะ อาจจะได้รับเงินที่เป็นเงินก้อน แต่ว่าก็ต้องคิดดีๆนะคะ ในเรื่องของด้านการเงินบางคนนะคะ ในเดือนนี้มีโอกาสจะได้เอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนไปขยับขยายนะคะ เพื่อจะ เอ่อ ให้มันออกดอกออกผลมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็บางคนนะอาจที่อาจจะได้เงินมาจากแดนไกลก็ได้นะคะ ได้เงินมาจากแดนไกลนะคะ เอ่อ เรื่องโชคลาภนะคะ ก็ดีนะคะ แต่ว่า เอ่อ เงินที่เรากำลังติดขัดในเดือนนี้ทรายมองว่ามันจะเริ่มดีขึ้นนะคะ เงินที่กำลังติดขัดในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นมากๆเลยนะคะ จะมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน ในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดีใจกับชาวราศีเมถุนด้วยนะคะ ที่การเงินในเดือนเมษายนนี้นะคะ จะ ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ เรามาดูพลังงานของการงานกันบ้าง อัศวินถือถ้วย เจ้าชายถือถ้วย เจ้าชายถือไม้เท้านะจ๊ะ The Magician อืม เจ็ดไม้เท้า อัศวินถือเหรียญ Temperance The Tower โอเค การเงิน ไม่แย่ แต่การงานนะคะ การงาน เอ่อ การงานนะคะ งานของคุณเนี่ย มันเหมือนช่วงเนี้ย เดือนเนี้ยนะคะ จะได้ติดต่อสื่อสารกับผู้คนหลายคนนะคะ คุณจะได้ใช้ทักษะนะคะ ในการสื่อสารนะคะ แล้วก็อาจจะได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะ หรือว่างานใหญ่ๆนะคะ เอ่อ มองว่ามีโอกาสเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สำหรับบางคนเนาะที่หวังงานเกี่ยวกับต่างประเทศ หรือว่าดีลอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ มีโอกาสได้นะคะ ในเดือนนี้เนาะ แต่ทีนี้สิ่งที่ทรายอยากจะเตือนเนาะ แล้วก็อยากจะให้ระวังก็คือความขัดแย้งนะคะ ความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน อ่า เจ็ดไม้เท้าขึ้นมาเลยนะคะ เจ็ดไม้เท้า ความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ความผลีผลามในการทำงาน อยากจะให้มองดีๆนะคะ มองให้รอบด้าน มองให้ลึกซึ้งก่อนที่จะเข้าไป ลงเล่นเกมในการทำงาน หรือว่าเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่ได้นะคะ หรือว่างานที่ได้รับมอบหมายเนี่ย คืออยากให้คิดวางแผนให้ดีๆ อย่าเพิ่งรีบร้อนทำนะคะ แล้วก็สำหรับบางคนนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลง Temperance ให้ระวังด้วยเรื่องทะเลาะวิวาท เรื่องการถูกเลิกจ้างงานแบบกระทันหันนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะเตือนชาวราศีเมถุนเนาะ อืม แล้วก็การที่ เอ่อเราทำอะไรนะคะสำหรับบางคนเนี่ยทำอะไรเหลาะแหละนะ อาจจะเป็นที่เพ่งเล็งของเจ้านายได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ให้ระวังเอาไว้เนาะ สำหรับการทำนายในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป ส่วนใครนะคะที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นการ งานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆ ก็สามารถที่จะทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือว่า Line แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันทรายก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ